บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลยูโรปาลีกคัดเน้นไปเลยทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองเป็นคู่สลาวิปาครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางยูนิยงแซงกินลุนนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างสลาเวียปรากเนี่ยในการแข่งขันมาทั้งหมด สิบห้า เกมหลังสุดครับเขาไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสี่เกมครับสิบเอ็ด เกมที่เหลือชนะทั้งหมดฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นมากครับและยิ่งมาตรฐานเกมในบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูดีเลยนะครับผมชนะมาแล้ว สี่ เกมติดครับในบอลอาจจะเป็นในของประเทศตัวเองอย่างเดียวนะครับผมแต่ต้องบอกว่าโดยรวมก็ยังมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการทีมเยือนอย่างทางยูนิยงแซงกินลุนครับในการแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป สาม ครับเสมอไป สอง ครับแต่ สอง นัดหลังสุดครับก็เป็นการแข่งนัดจะเป็นทางการครับโดยการที่เสมอไป หนึ่ง นัดก็คือเสมอกับทางเดนเดอร์ครับแล้วก็ชนะทางเบียร์ช็อตมาได้ครับแต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานณปัจจุบันนี้ของทางทีมเยือนนะครับผมอย่างยูนิยงแซงกินลุนก็มีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแต่ต้องมาเจอกับปาร์คครับแต่ถ้าให้มองอีกอย่างเลยคือในเรื่องประสบการณ์ครับสองทีมนี้มันดูดีกันทั้งคู่อยู่แล้วแต่ถ้าให้มองในเรื่องของความขับเคี่ยวณปัจจุบันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่ายูนิยงแซงกินลุนแอบดูมีความเหนือกว่าครับวันนี้อาจจะไปเป็นบอลรองก็จริงนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่ายูนิยงแซงกิลุนวันนี้ก็ไม่น่าแพ้ในค่ำคืนนี้ครับถ้าจะให้เลือกเชียร์เลือกไปจริงผมมั่นใจว่าทีมอย่างยูนิยงแซงกิลุนผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางยูนิยงแซงกินลุนได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นจาเกโรเนียครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกันทางโบโนกิมนะครับคู่นี้นะครับผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมแต่ในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางจาเกโรเนียนะครับผมในการแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะมา ห้า เกมติดเลยกับกันกับทีมเยือนครับอย่างทางโบโนกิมครับในการแข่งขันมา ห้า เกมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับโดยการที่ชนะไป สี่ เกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวฟอร์มโดยรวมก็ถือดูมีความโดดเด่นมากๆครับแล้วก็ในการที่เขาผ่านเข้ารอบมาครับก็ชนะทางลีกาฟุตบอลมาได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าให้มองจากวันนี้จริงๆครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับแอบเปิดมาเบาหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าจาเกโรเนียเนี่ยก็โดยรวมแล้วถามว่าในเรื่องของมาตรฐานทีมหรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นทีมและประสบการณ์เนี่ยก็สู้ทางโบโนกิมไม่ได้เลยนะครับแล้วก็โบโนกิมเองก็ฟอร์มไม่ได้แย่ด้วยนะครับผมแต่กระแสเปิดมาเบามากเกินไปครับวันนี้ผมมองว่าแอบมีกลิ่นแน่นอนครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างจาเกโรเนียเนี่ยอาจจะไม่แพ้ในค่ำคืนนี้ครับตอนนี้ขอมองมาที่ทางจาเกโรเนียได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเป็นคู่โคเปนเฮเกนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางบานิกนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมแต่โคเปนเฮเกนเนี่ยในการที่เขาแข่งขันมาทั้งหมด สี่ เกมหลังสุดครับรวมไปถึงบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับผมก็ก็ไม่แพ้ใครเลยนะโดยการที่ชนะไปถึง สาม เกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวนัดล่าสุดครับเสมอแลนเดอร์มาแต่ก่อนหน้านั้นครับในการที่เขาแข่งขันในบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเขาชนะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมมาด้วยสกอร์รวมกันถึง แปด ประตูต่อหนึ่งเลยครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดูโหดอย่างมากครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางบานิกครับในการแข่งขันมา ห้า เกมเนี่ยชนะไป สี่ เกมครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับก็ แพ้กับในเรื่องของบอลในลีกนะแต่นัดล่าสุดครับเขาชนะทางอุลตูมาได้นะครับผมก็ผ่านเข้ารอบมานั่นเองนะครับก็โดยชนะโดยรวมก็เหมือนกันเลยสกอร์รวมแล้วเจ็ดประตูหนึ่งครับก็เป็นสองทีมที่จบสกอร์ดีกันทั้งคู่ครับแต่แน่นอนครับวันนี้เล่นในบ้านของโคเปนเฮเกนครับที่มีประสบการณ์ที่เหนียวแน่นกว่ากันเยอะนะครับผมและในเรื่องของคุณภาพทีมและก็ตัวนักเตะก็ต้องยอมรับว่าทางโคเปนเฮเกนดูดีกว่าครับถึงกระแสอาจจะเปิดมาแรงไปหน่อยบังคับชนะหนึ่งประตูทำได้เพียงแค่เสมอตัวครับถ้าประตูที่สองมาทุกอย่างดูสดใสมันก็ถามว่าแรงไหมมันก็แรงแหละครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างโคเปนเฮเกนมันดูมีความเหนือกว่าจริงๆครับและวันนี้เกมในบ้านด้วยยังไงก็กดใส่ไปได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางโคเปนเฮเกนอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จะไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมตัวแรกครับเราก็เลือกเชียร์ไปที่ทางยูนิยงสังกินลุนครับตัวที่สองครับมองไปที่ทางจาเกโรเนียครับและตัวที่สามครับเลือกเชียร์ไปที่ทางโคเปนเฮเกนนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ